สำหรับปี 2560 ปีระกา ดวงชะตาของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร แต่ละปีนักษัตริย์จะเป็นอย่างไร ดวงชะตาของท่านอาจจะเจอทั้งเคราะห์ร้าย ทุกข์สุข และวิบากกรรมต่างๆ สำหรับทริปนี้ในรายการดวงธรรมนำสุข เราจะนำท่านพาไปสะเดาะเคราะห์แก้กรรมเสริมบารมี เสริมดวงให้ท่าน กับทริปนี้ 5 วัดในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2560 รับเพียงแค่ 20 ท่านนะครับผม สามารถจองที่นั่งได้ที่เบอร์ 089-890-9592 และรายได้จากการร่วมทริปนี้จะร่วมบูรณะพระเจดีย์ชัยมงคลศรีธราวดี ณ วัดป่าปฐมชัย ตำบลหนองปากโลง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ร่วมกันเดินทางเพื่อเสริมบารมีกันนะครับ